สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่พาทุกคนมาสัมผัสโลกของรถยนต์ระดับพรีเมียม รถหรูที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงาม แต่ยังรวมถึงประสบการณ์การใช้งาน เทคโนโลยีและความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ได้อยู่หลังพวงมาลัยหรือบนเบาะผู้โดยสาร วันนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ความหรูหราเหนือระดับ เหมาะกับทั้งผู้บริหารครอบครัวและการเดินทางแบบมีสไตล์คลิปนี้คุณไม่ควรพลาดเพราะเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Alphard สีเทารถ MPV ระดับ Luxury ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย และเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิฐาน ความสบายและความน่าเชื่อถือ เมื่อพูดถึงอัลพาร์ดสีเทาสิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือภาพลักษณ์ที่สุขุม เรียบหรูและดูมีคลาสสีเทาในโทนนี้ไม่ใช่สีที่หวือหวา แต่เป็นสีที่สะท้อนถึงรสนิยมของผู้ใช้ได้อย่างชัดเจน ตัวถังขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกสง่างามตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความพรีเมียม ไฟหน้าเลดที่ออกแบบอย่างประณีตช่วยเพิ่มความทันสมัยและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นสัดส่วนที่ลงตัว ประตูสไลด์ไฟฟ้าที่เปิดปิดอย่างนุ่มนวลไม่เพียงเพิ่มความสะดวกสบาย แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นรถระดับสูงอย่างแท้จริง ส่วนด้านท้ายรถดูเรียบหรูไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวแต่ไม่ฉูดฉาดทำให้อัลพาร์ดสีเทาคันนี้ดูเหมาะสมทั้งในวันที่ต้องการความเป็นทางการและวันที่ต้องการความผ่อนคลาย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือบรรยากาศของความหรูหราและความใส่ใจในทุกรายละเอียด วัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย การตกแต่งด้วยโทนสีที่กลมกลืนกับตัวรถด้านนอกทำให้ห้องโดยสารดูอบอุ่นและผ่อนคลาย เบาะแถวที่ 2 ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของอัลพาร์ดเพราะออกแบบมาในสไตล์ผู้บริหาร สามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมีที่วางขาที่วางแขนและฟังก์ชันช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทางระยะไกล ไม่ว่าคุณจะนั่งทำงานพักผ่อนหรือแม้แต่งีบหลับระหว่างทางอัลพาร์ดก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านเทคโนโลยีอัลพาร์ดสีเทามาพร้อมกับระบบที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทางอย่างชัดเจน หน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางที่ช่วยให้การเดินทางในเมืองไทยสะดวกและแม่นยำมากขึ้น ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสามารถปรับความเย็นได้ตามความต้องการของตัวเอง เพิ่มความสบายในสภาพอากาศร้อนของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อัลพาร์ดให้ความสำคัญระบบช่วยขับขี่ต่างๆ ถูกติดตั้งมาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยรอบคันสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกล ก็สามารถอุ่นใจได้ตลอดเส้นทาง ในเรื่องขององค์การใช้งานจริงอัลพาร์ดสีเทาถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ความหลากหลายได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่งอย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบครอบครัว การรับรองแขกคนสำคัญ หรือการเดินทางแบบกลุ่มใหญ่พื้นที่เก็บสัมภาระก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ พับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ง่าย เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ประตูสไลด์ไฟฟ้าช่วยให้การขึ้นลงรถสะดวกแม้ในพื้นที่แคบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้งานได้จริงมากในเมืองใหญ่ของประเทศไทย ความเงียบภายในห้องโดยสารก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดทอนอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้บรรยากาศภายในรถสงบเหมาะกับการพักผ่อนหรือการพูดคุยอย่างเป็นส่วนตัว นี่คือเหตุผลที่อัลพาร์ดมักถูกเลือกใช้เป็นรถรับส่งผู้บริหารหรือบุคคลสำคัญ เพราะสามารถมอบความเป็นส่วนตัวและความสบายในระดับสูงได้อย่างแท้จริง มาถึงเรื่องสมรรถนะการขับขี่อัลพาร์ดสีเทาอาจจะไม่ใช่รถที่เน้นความสปอร์ตหรือความเร็วจัดจ้าน แต่เป็นรถที่เน้นความนุ่มนวลและความมั่นคง เครื่องยนต์ให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างถูกปรับมาเพื่อความสบายเป็นหลัก ทำให้การขับขี่ผ่านถนนขรุขระหรือทางไกลเป็นไปอย่างนุ่มนวล ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือน การควบคุมพวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคง แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ การขับขี่ในเมืองไทยที่มีการจราจรหนาแน่นอัลพาร์ดก็ยังทำได้ดีด้วยระบบช่วยเหลือต่างๆ ที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ การมองเห็นรอบคันที่ดีและกล้องช่วยจอดทำให้การจอดรถในพื้นที่จำกัดง่ายขึ้น แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ก็ตาม นี่คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความใช้งานได้จริงอย่างลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่สะท้อนภาพลักษณ์ความสำเร็จ ความใส่ใจในรายละเอียดและความสบายระดับสูงโตโยต้าอัลพาร์ดสีเทาถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก มันไม่ใช่แค่รถสำหรับการเดินทาง แต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเคลื่อนที่ เป็นสถานที่พักผ่อน เป็นห้องรับรอง และเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมที่เหนือระดับ ก่อนจบคลิปนี้หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถหรู รถพรีเมียมและการรีวิวแบบเจาะลึกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต และถ้าคุณมีความคิดเห็นหรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่าง ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ